อ็สบายดีพ่อแม่พี่น้องอนะสบายดีเพืเ่อนๆทุกคนสบายดีพี่น้องคนระับวันนี้กะพบกันอีกแล้วเนะน้องตาที่บอไล้ยนน้งตาที่ว่าจะมาใส่ซ้ำใหม่ที่ว่าตัวที่เราเห็นขีดจุดเลียนเราแต่ว่าก็ติดผลรกิจน้อยนึงก็เลยบอ้มายนมะา มันก็ได้มาใส่กระเปรนบริทายตอนใส่คือเก่ามาแล้วเนาะแต่พอแต่สิภาษามายามอุ้ยแต่สิภาษามายามเก่าเนาะว่าสิมาบอกเป็นยังไงไปเบิง่งนกาไปลุนไปเบิ่งนน้ำกันเนาะก็ห้าหลังใส่ห้าหลังไปใส่ไปห้าหลังคือเก่าเนาะไปเบิ่งว่าสิมาดหรือบอมานเนาะเมื่อน,นี้ บรรยากาศตันเช้าเนาะบรรยากาศตอนเช้าไปเบิ่งนํำกันดูแลประมาณเนะโอเคเบิ่งหลังแรกหลังทับอิดเนาะหลังแรกหลังทับอิดอันนี้อันนี้เป็นหลังอิดนั่นว้าวเรียบร้อยแต่เป็นนูนทองกาว น้อยนิดเดียวน้อยนิดเดียวเองก็หนูทองขาวเนาะก็ถือว่ามานมานไปแล้วแต้มหนึ่งหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มอย่าใส่ขี้ห้ามโอเคไปลังที่สองกัน,น,กนเรอก็จะพูเลยจะเก็บในกันเนาะ ไปกันเลยห่อนนหลังที่สองของเฮาแล้วหลังที่สองฮา,าก็ใส่ไว้นี่เนาะหลังที่ว่ามันกินแล้วมันบระหลาดเนาะติขี้เบิ่งตีว่ามันสิถืกบ่เนาะมันสิถืกบ่เนาะหลังนี้แหละที่ว่าเห็นติขี้เช่นเฮ้ยกลับหายแล้ว กับไม้กับไม้ใส่ไว้นี่ใส่ไวน้ไวนี่แหละบนเก่าเลยเฮ้ยก hey. ับไม้เอ้ากับไม้แวบบแบบนี้กับไม้แวบ,บเลย ก็มาให้ไปใ้เลยอู้หเห็นแล้วนี่นี่เรียบร้อยพี่น้องเออเออพี่น้องเฮ้านี่นี่น h โอ้ยหมดตอมเรียบร้อยนี่ให้พี่น้องึงเด้อนี่นี่อองเรียบร้อยพี่น้องนี่นีนมดตอมเต็มเลยนี่โอ้ยตกเต็ม ใหญ่อย,ยอยู่ได้ดี่บ่ได้มัดนะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ละเรียบร้อยเรียบร้อยสุดแล้วโอ้โหใหญ่อยู่นี่โอ้เต็มใหญ่เลยนี่โอ้ใหญ่เลยเพราะว่าสุดแล้วนี่เห็นตะขี้มันเนาะเดี๋ยวมาแก้มือใหม่นี่เป็นยังไงเลยเรียบร้อยเลยงดเต็มเลยเนาะน่าโอ้โหพี่น้อง หญ่อย,อยู่ด้วยใหญ่อย,อยู่ด้นี่นะโอ้แต้มงามแต้มงามนี่นะโอ้หมดตอม่อหมดตอม่อเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องมานแล้วมานแล้วนี่หลังที่หนึ่งมานไปแล้วนะเป็นนูงทองขาวอันนี้แต้มที่สองหลังที่สองโอ้ สองหลังก็สองตัวเลย,ยอ่ามือนี้บหัวเหวแล้วมือนี้เด้อมาเด้อไปเป็นเบิ้งหลังต่อไปหล,หลังหลังนึงกับซีไส์ฝากผูนด,ด้านนี้เนาะเพราะว่ากันไวน้ยานมันมาเนาะเนี่ยสองแต้มแล้วเด้อสองแต้มแล้วไปเป็นหลังต่อไปกันหลังพี่สองครับก็ใส่ไวน้นี่ไปข้างหลังนี้เลยเนาะใส่ไปข้างหลังนี่ ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะตรงนี้เนาะว่าสิถึกบ่นอน,น,นโอ้เนี่ยคือกาวหมดกินหมดเลยตัวนี้หมดแสะก่อนแล้วกาวแล้วเนาะโอ้ถือกระปเป็นยังได้มาเต็มงามๆแล้วพี่น้องเอ้ยไปเอาสิไป ยามหลังต่อไปนาอยอยู่พูดไปบนทางาน่ะพี่น้องนะทางนี้มันเดินมาเนาะพูดนะเกี้ยงเสลปเข้าไปในป่าพอบอนนี้มันมีน้ำเนาะแต่ว่าเราใส่ไว้คืนนี้บอนได้เลยเดี๋ยวก็เนานะเดี๋ยวก็เนานะขออนุญ,ญาตหาก่อนหลงไม้แล้วเจอแล้วพี่น้องใส่ไว้นี่เนาะโอ้แต่บุถึกเลยเนาะ สงสัสยมันจิบูมาเนะใสไ่ไว้นี่แต่ว่าบุถึงทางนี้เหี้ย,ยงสวยเลยทางเดินมันงามเลยนะนี่เกี้ยงลื่นเลยหอยมันกัดที่หน้าด้วยหอยนี่มันกัดหน้านี่นบนนี้ต้องมาแก้มือใหม่ ขี้มันกระเป๋ใหญ่ๆนะนี่นะขี้มันใหญ่ขนาดเลยเดี๋ยวไม่ต้องแก้มือใหม่เนาะต้องมาแก้มือใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วแหละพี่น้องเนาะต้องแก้มือใหม่แล้วพี่น้องเอ,อ้ยเบิ้งนี่เอาเบิ้งนี่พี่น้องพี่น้องครับเบิ้องหอยที่ว่ามันกินเมื่อคืนนี่ไม่ใหม่เกี้ยงๆเลยนี่จะขี้อีและพี่น้องขี้แบบนี้สงสัยที่ต้องมานมาแก้ มือใหม่ต้องหมานแล้วแ่ะพี่น้องทางมันย่างเลื่อมเลยนะโอ้โหสงสัยต้องมาเก้มือใหม่ลแล้วแหะพี่น้องทางมันเกลี้ยงไปทั่วเลยนะแถวบริเวณนี้เนาะต้องมาแก้มือแล้วพี่น้องแบบนี้ต้องมาแก้มือเอาแล้วพี่น้องหลังจากที่เอายามาวัดแล้วเนาะทุกคนน้องเฮา สิมาสรุปผลงานกัน,นสรุปผลงานกันนะเมื่อนี้หอมนี้หมาดนี้แล้วแก้ตัวง่ายเลยนะแต่หอมหน้าสีมาแก้ตัวใหม่ที่เราเห็นทางที่ว่ามันกินเมื่อคืนเนี่ยตัวนั้นก็สงสัยจิตตัวใหญ่ยอยู่นะเห็นขี้มันขี้อีกแล้วต้องได้แน่นอนเห็นขี้มันแบบนี้นะ แปมแรกเลยอันนี้ก็เห็นต่ขี้เลยนี่สุดท้ายเรียบร้อยเนาะใหญ่เลยนะเนาะเิ่งขนาดแขนเนาะใหญ่เลยตัวนี้เนาะใหญ่เลยกมันโลแล้วนะไซโลหรือบอ่อดแปมสวยเลยน้องพี่น้องเย่ยบ้อยเนาะตัวนี้ก็หนุ่ท้องขาว ลงท้องขาวก็เต็มงามอยู่ตัวนี้กะสรุปกผลงานทางเท้าแล้วกะมีแต้มอยู่มือน,นี้เนาะมีแต้มสองแต้มงามๆแต้มงามๆเลยกลับกับห้าหลังคือเก้าแล้วเนาะห้าหลังนี่กลับห้าหลังได้แต้มงามงามมาฝากอีกแล้วพี่น้องมันนี้เนะาะสีนี่ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ ตอนคลิปหน้าจะเป็นยังฮะเป็นจั้งใดออบมาลุ้นกันเนาะว่าสิเป็นยังไเนาะงสีมานอีกบ,บ่เนาะรำมอนมีนกำมาแล้วเนาะพี่น้องฮนะขอลาพี่น้องันไปก่อนเนาะลาไปก่อนอ